สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงนะคะสำหรับวันนี้ จะเป็นหัวข้อ เรื่องราวดีๆของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ แม่หมอก็จะดูไพ่นางฟ้าข้อความสำหรับคนที่เกิด ตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อ่า ข้อความของคุณคืออะไร อันนี้วันอาทิตย์นะคะ แม่หมอก็สับไพ่ไว้แล้ววันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ พี่นางฟ้าอยากจะบอกกับคุณว่า opportunity หรือว่าโอกาสทองมาถึงคุณแล้วค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ พี่นางฟ้าอยากจะบอกกับคุณว่า it's up to you หมายความว่าทุกอย่าง การตัดสินใจเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตได้ อยากจะให้มันเป็นทิศทางไหนขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร พี่นางฟ้าอยากจะบอกให้คุณ กลับมาหันดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง ดูแลรูปร่างหน้าตา แล้วก็ฟื้นฟูจิตวิญญาณ แล้วสิ่งที่คุณร้องขอจะเป็นจริงค่ะ คนที่เกิดวันพุธ พี่นางฟ้าอยากจะบอกให้คุณ meditate ตัวคุณเองจัดลำดับความคิด จัดลำดับความคิดความรู้สึก จะนำคำตอบมาสู่คุณค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัส พี่นางฟ้าอยากจะบอกว่า trust จงเชื่อ ซึ่งบ่งบอกถึงกฎแรงดึงดูด ความเชื่อว่าคุณทำได้ จงเชื่อว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริง แล้วคุณจะนำสิ่งดีๆ สิ่งที่คุณปรารถนา ความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ คนที่เกิดวันศุกร์ จงเชื่อมั่นมั่นใจ แล้วก็อย่าละทิ้งความพยายามนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ที่รอผล การพิจารณาตอนนี้อยู่เนี่ย ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจารย์พิมพ์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ